สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้สาวน้อยบุกถล่มปั๊มครับ
อ่า
อ่าสวัสดีครับพ่ออาทิตย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเต่าตุ้ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่ออาทิตย์ครับเป็นยังไง
สวัสดีครับพ่อที่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบาตุ้ยบ่กินยังบ่
อ้าว อ้าวคนดังคนดังคนดัง คนดัง
เร็วเร็ว
โอ้ยคนดังคนดัง
คนดังคนดังโอ้ย้
โอ ยโอ้ยคนดัง
เอาใช่ละ
ดับไฟบ่ค่ะ
โอ้ยลูกสาวทำอะไร สวัสดีน้องหยก
ได้ยังแม่
เองกินโอ้ดีซื้อว่าฝากพอได้นี่
ได้ยังกินแล้วลูก
ฮะ
เฮ้ยน่ารักมากเลย
ซื้อ
อ้าว
ขนมกับข้าวค่ะ
ถามตรงๆตอบตรงๆคือว่าเจ้าของดังบ่
บอค่ะ
คือเก่าคือเก่าบ่
บ่ฮู้หยังเลยเห็นบ่
คือเก่าค่ะ
เป็นยังไง
บ่รู้จักบ่รู้จักว่าเจ้าของดังเลยบ่
ยก บอจ้ะค่ะ ก็ยังเป็นยกคือเก่าค่ะ
เอ
ดี
อคือดีแท้
อ่า
โอ้เอาแม่ให้ให้พ่อถามพ่อผู้รักผู้ใหญ่ถามมึง
ส่วนกัน เออ
ต้องยกบุกเซเว่น
เบิ้งไอ้สิบอกดังแล้วก็อาบน้ำเด้อ
<laughs>
หนูก็อ่านเอาไว้แซมมาผ้าอาบค่ะ
เออ
แต้มบ่อาบน้ำอาทิตย์หนึงอาบอยู่สองเทื่อ
แซ่บบ่ว่า
คือว่าหมานแท้หมานแล้วหมานอีกคือว่าหมานแท้
บ่มันหรอกค่ะ ได้มากก็โอนให้ทางบ้านเบิดล่ะค่ะ
บอกกันแหละ
มาได้มาได้ทุกมื้อ
คือว่าเพิ่นหมานเพิ่นให้บ่เพิ่น
ได้มาได้ทุกมื้อในช่วงนี้
ได้จาก
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นอืม
พ่อพ่อแม่แม่น้องอุ้งอิงค่ะ
เออว่าว่ามาโลด
แม่
ได้เพราะได้เพิ่นได้ครับมาไล่ครับพ่อพ่อแม่ เอฟซีอุ๋
เออ
เอฟซีอุ้งอิง
งอิง
อืม
อืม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 
แม่นค่ะ
คือว่าอ่านพ่อแม่
อืม
เอฟ ซี อุ๋งอิงทักมาว่าน้องทำดีคิดดี
อืม
เออ
อืม
ทัศนคติดี
อืม
ไหวพริบดี
ทุกคนสุดยอด
สุดยอดเห็นเหตุการณ์หูเหตุการณ์ก็เลยแบบ
เพราะว่า อืม
ไปเอาน้องไปเอาอันน้องมาท่านมือนั่นกะ เอฟ ซี ทักมาหลายมือขึ้นกะ
ให้เพิ่นสองรอบแล้วนี่อันนี้ให้ช่องเบาตุ้ยได้ให้ไปสองรอบสามรอบอะเนี่ย
สองพ่อตุ้ยให้สองรอบแล้ว
สองรอบสามรอบแล้ว
แต่ว่ามื้อคืนน่ะหนูไปซื้อแนวกินเนาะ
ก็ เออ
น้องมาย่างนำหาหนูแหม
เออโอ้
เออเนาะเห็นว่าอุ้งอิงยังตามหา
แม่นค่ะ
อืม
แต่ก็บ่กล้าเว้าหยังหลายกับน้องเขิน
เออดีแล้วล่ะบ่เป็นหยังหรอก
เขินแหม
ว่าแกนี่ก็จะบินซ้ายบินขวาอยู่มือเดียวมือ
บ่เขินบ่ ถ้าเขินสิเด้อ
มันเขินว่าหน้าสดมันว่ะ
เออ
ได้
คือเก่าเลยลูกเองถึงจะยังไงก็ช่างแต่จิตใจดีก็พอแล้วไม่ต้องอะไรมากมาย
เออคิดดี
พอฮู้บ่เพิ่นไปเม้นใน
เออ
TikTok หนูว่าจั่งใด
ดีทำดีมันดีแล้วลูกเอ้ย
เออ
ตอนแต่งหน้ากับตอนไม่แต่งหน้าไม่เหมือนกันเลยเพิ่นว่า
ว่า เออกระสร้างมันเถอะบ่ต้องเกี่ยวดอก
สร้างมานั่นนั่น
เออ
แสดงว่า
แต่ว่าแต่ว่าดังกันคนคนตามหา คนตามหาเยอะมาก
เยอะ
ใน TikTok นี่ครับคนติดตามเกือบหมื่น
หมื่นแล้วค่ะ
คือคือว่าคนติดตามเพิ่มขึ้นบ่
หมื่นแล้ว
หมื่นแล้ว
จากเท่าไหร่
มานั่น
จากสี่พันกว่า
จาก
คนติดตามเพิ่มเป็นหกห้าหกพันบ่
แม่น
เอ
ปาด
อเขาตามหา
มื้อเดียวบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
หมื่นเดียว
ปาดโธ่
ขนาดผมยังมือเดียวถึงหนึ่งแสนวิวอ่ะ
เออเออเออ
หนึ่งแสนอีหลีบ่พอตัวหนูได้นี่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเอาจะโกหกทำไมวะ
ตัวหนูอีหลีเด้อค่ะ
ไม่ใช่ หนูดังจริงๆนะไม่ใช่ว่าจะดังเล่นๆนะ
ก็คือแบบนอนคิดดีทำดีเนี่ยลูกเอ้ย
ดังดังแค่ คิดดีทำดี
อืม
เออหักองค์กรหักอย่างเนี่ยมันสุดยอดเลยแมน
ดังข้ามคืนจริงคนนี้ดังข้ามคืน
ดังพระได้ทำขึ้นเลย
ขนาด
ฮู้บ่ว่าหนูตื่นขึ้นมาหนูบ่ฮู้อิหยังเลย
เออ
นี่
แล้วพอตุ้ยบอกว่าไปเฮ็ดหยังไว้
เออพ่อก็ไม่รู้เรื่องหรอก
เออ
เอฟ ซี ทักมาบอก
เออ
ดังดังข้ามคืนแล้วก็มีมีช็อตให้เห็นตอนที่
เพิ่นฝากโอน เออ เออ
เอาน่องไป
เพิ่นโอนมาไล่ให้นั่น
อ่ามาไล่ให้มากกระทั่ง
ที่หน้าเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเสื้อบอลนี่หนึ่งวันนี่ นี่เห็นบอลนี่
โอ
หนึ่งแสนบาทดิ
จะโกหกทำไมอ่ะ จะโกหกทำไมนี่
หนึ่งแสนหนึ่ง
นี่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
หมื่นคนเบิง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นวิวหนึ่งวันภายในหนึ่งวันน่ะ อ้าว
อ่าอันนี้ก็คิดดีลูกคิดดีทำดีไปเรื่อยๆ
เออ แมน
ค่ะขอบคุณ
แมน
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี มันก็เห็นเอง
ดังกับศิลปินอีก
ดังกว่า
ไม่หรอก
ดังกว่าแซมอีก
บอกแซมเขาจะมาจักได้นะ
หมู่บ้านไอ้
ก็ผู้ที่เขาร้องเพลง
ตอนขึ้นเวทีไอ้แซมมาขอจับมือหนู
เป็นจังไงนี่เหตุผลนี่ เออ
พี่น้องกันสิครับกันธรรมดา
ไอ้บอกว่าเดี๋ยวดังกว่านี้แล้วบ่ได้จับมือ
เออเป็นจังไง
ว่าไปตั้งรุ่นต้นแต่แซมพวกเรา
โอ้
คือว่าไปตั้งรุ่นต้นใช่ไหม
ก็คือเก่า
ดารานี่เขาท่าดารา
อ่านั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นดังบ่ดังนั่นสวัสดีครับน่านั่น
จังเลยเห็นไหมนี่
เห็นน้องยกนั่น
น้องหยกใช่ไหม
นั่นเบิ่งได้โอ้ยเบิ่งได้พุ่น เบิ่งได้พุ่นเบิ่งได้เตี้ยดังบ่ดังอ่ะ
เออ ดังบ่ดังก็ลองเบิ่งบานนี่
เออ เออ
ดัง
เอาเสื้อยังมาดิ
ไอ้น้องดัง
เออ
บ่เป็นหยังจ้า
เอาละแซ่บเขาจักบ่คันบ่ฮู้จัก
โอ้
โอ้
ขนาดแซมพออาทิตย์ธนดลเขายังไม่เข้าใจว่าแซมบ้างนะน้องยกมัน
กูจัก กระดาษโดนที่กูจักแล้ว
เออมองนะโอ้ยมัน
โอ้เอาเอา
เออเบิ่งเอาพี่น้อง
อ่า
เป็นไงชื่นชมเพิ่นบ่ครับ
ชื่นชอบค่ะชื่นชมค่ะ
อืมเนาะเออก็ว่าชื่นชมเพิ่นเนาะ
ครับขอบครับขอบครับ
ขอบคุณครับ นี่เบิ่งได้เอ้
โอ บาดลงไหนแล้ววันนี้
อ เป็นยังหลอก
จบคนนี้
เออหนูจะร้องไห้
โอ
เมื่อกี้เห็นบอ้กเสื้อยังมาเนี่ย
คุณ ดังก็แซ่บอีกไป เงียบหลายแซ่บดังแซ่บคุณไม่รู้จักแซมเลยค่ะ
จะบอกว่าดังกว่าแซมเพราะแซมไม่เคยดังเลย
เขาเจ้ามาเป็นพวกกันขับรถขับรถใครส่งทุเรียน
เอ้าพ่อ
เอา
พ่อลงเห็นยังอะพ่อเฮ้ย
ที่แรกกับบรูดิ
อ้าว
เห็นเขาเอิ่นกัน
เอิ้นมา
ผู้ใดนะ
อันอันหกขมอดขบวน
น้องยกน้องยกดังแล้วพะนะ
อ้าวช่องอันนั้นก็พ่อแต่คนดังตัวเนี่ยอันนั้นก็ยูทูบมาแรง้เนี่ยไอ้ขมอดนั่นเอาเข้าไป
คนดังอีกแล้วโอ ยมีคนดัง
ดังข้ามขึ้นแล้วพะนะ
อุ้ย
เป็นอีหยังล่ะ
เป็นจังไหนเสื้อบันนี้เสื้อย่างบันนี้
เจอยัง
แต่ก่อนยังว่าบันนี้ว่าเพิ่นเพิ่นยางมาหน้าเพิ่นยางมาหลายรอบเพิ่นบอก
หนูเขินแน่
เออ
มันสิ่งตาบางคนรู้จักได้ไหม
เออนี่แหละ
น้องอะไรนะ
เออ
น้องหยก
ฮะ
น้องยก
น้องหยกไป
โอ้ยลืมสิกันแล้ว
น้องหายก
น้องโยกสาวอุบล
เสื้อย่างบันนี้
ขั้นลืมค่ะตัดออกจากกองไม่เดี๋ยวค่ะเป็นยังไง
บาดนี้ก็
เออ
ก็จำคำว่าเด้อก็คือเก่าอย่าเหลิงอย่าหยังอย่าเพราะว่า
คือเก่าค่ะ
ทำดีแล้วก็ทำดีต่อไป บ่ว่าไว้กูนี่
ก็น้องเป็นคนดีอยู่แล้ว
นะลูก มันไม่ทนนะเห็นไหมแต่ละคนเห็นไหม
หนูเป็นคนดีอยู่แล้วแต่หนูมึนนิดหน่อย
เออ
น้องนี่เสียอยู่แล้วพอพอพอเบิ้งรุ่นพี่หน้าไปพอ
เออ เต้นเก่งไงเต้นเก่งคือเก่า
ฮะ
เบิ้งรุ่นพี่
ฮะ
เห็นบ่ ตัวอย่างเมียเห็นบ่แดนเซอร์โน่นนี่นั่นแหละแต่ละคนไม่ได้เอ่ยซื้อหรอกจ้ะเห็นบ่พ่อเหลืองแหละเป็นจังไหนเงียบกิ๊บเลยหายไปเลยเห็นบ่น่ะอยู่สาวน้อยบ่ได้เขาต้องคิดคือเก่าเขาเป็นจังไหนกันนั่นแหละ
นี่
พอพ่อแม่แม่มันเห็นเทวดามันเห็นคนเห็นกับเทวดาเห็นเนาะไอ้ดีเรื่องจริง
แมนคิดเฮ็ดรถเฮ็ดรถเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดรถ
เออเอ็ด เขา
เคยเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น
เขาบ่ได้เจาะจงเขาเฮ็ดสุคนนั่นแหละสุดยอดเลยอะ
แมน ยอดแล้ว
เสื้อยังบ่เนี่ยนานๆแม่นเออ
เชื่อยังว่าเจ้าของดังวันนี้
สร้างหนูก็เป็นหนูคือเก่า
เออนี่แหละน่ารักน่ารัก อืม
เป็นตัวตัวของตัวเองดีกว่า
เออนั่นแหละคิดดีทำดีลูก
ลูก เข้าหน้าเข้าหลังไม่ได้ลูกคือว่าท่ารีบลงมาก่อนลูก
บ่เอา มันจะบ่แม่นหนู หนูบ่ทาลิป
<laughs>
ทาลิปได้แค่ช่างหา
ปากมึงงามงามเลยนะแต่ว่าเป็นหยังดอกบ่ต้องหยังดอกคิดคือเก่าอะไรคิดดีทำดีลูกเออนาน
งานน้ำเดือดแดนเซอร์สว่างครับ
อ่ะไปน้องป่านนี้ผมก็จะได้ไปเดินทางต่อได้ป่ะนี่
เออแจ็คโลแล้วมึงเนี่ยบอกบอกพี่น้องนะ
อ่ะ ร้อยห้าสิบเก้าโลครับ
ร้อยห้าสิบเก้าโลนะเราไปเล่นกันที่ไหน
ที่เอ่อ
ซีเกตซีเกต
เอ่อตำบลหนองแค
มี
เออ
สีสไลด์ครับ
สองทางพี่น้องติดตามบ่เนี่ย
TikTok นะคะ
เอาก็ฝากมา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 ไหนกันมามามา TikTok มา
มามาฝาก TikTok ทั้งเฟซบุ๊กมีบอ
เอามามาเออ
เออเฟซบุ๊กมีไหมหรือว่าพ่อพ่อแม่อยากเห็น
เอามาเอามานี่นี่นี่เอามาเอามาเอามาอัน
ยังอ
ขนมครับ
ีก
ของนอกของนอกอันนี้กัน
นี่นั่งอย่างนี้อย่าโตเร็วๆอยู่
หนึ่งวันห้าพันคนติดตามโอ้บ่ธรรมดานะพี่น้อง TikTok จากสี่พันกว่า
อ่าเฟซบุ๊กนะครับ อันนี้ TikTok
นี่
TikTok
ป้
TikTok นะค
เอาเอา
า สิบเคแล้ว
ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเอาฝากเอา
เอาอยู่ เอารูปโปรไฟล์ครับตอนตัวจริง
เป็น TikTok
โอ้
ก็บ่คือกันวะ
ยขอบคุณนะคะ
<laughs>
ฝากน้ำด้วยค่ะเอฟ
เอ
ซีแก้มฝากกดติดตาม
อ เอาบาดนีฝากเอาฝากหยังมีหยังฝากบอกพ่อพ่อแม่แม่
เอา TikTok
อ่าฝากพ่อแม่
เอฟ ซีดาวทุกคนเอฟ
กะ
ซี ทำไมอ่ะ
ขอบคุณเยอะนะ
บอกมา
ขอบคุณอย่างเดียว
ขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยค่ะ
เออ
ที่ฮักและเอ็นดูอีหลา
เออ เออ
แล้วก็มาไล่นำใจที่พ่อพ่อแม่แม่ให้มาอีหลาก็จะเก็บ
เออ
บอกสู้เพิ่นบ่เดี๋ยวอันบอกสู้เพิ่นพระน้ำแน่ว่าไปเป็นแดนเซอร์โดนไปไปเดี๋ยวเพิ่นบ่ทันรู้
เล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ เพิ่งมาเป็นปีนี้ปีแรก
สุดยอดสุดยอดแล้ว
อาจจะเพิ่นบ่ทันรู้
อีกสี่เดือนก็ครบปี
เอาคือไอ้ต้นนี่ไอ้หัวแต่ว่าเป็นหมอลำ
บอกค่ะ
เอามันหนาคือหมอลำบ่
บอผู้เพลงจัก
<laughs>
ค่ะมาไล่ที่พ่อพ่อแม่แม่ให้มาเล็กๆน้อยๆนี่หนูก็จะเก็บไว้เป็นมาไล่มือปิดวง
เออ แมน
เอา
เด้อค่ะหนูจะบอก
เออดีดีดี
อ่
ไว้ก่อน
ดีดี
าเดี๋ยวเดี๋ยวพอดี
ดีตัวดีดี
เดี๋ยวพ่อก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
เพราะว่า
เออดีดีคิดนั่น
น้อยนะคะแดนเซอร์จะ
แมนอ่ะฟังฟัง
มีชื่อเสียง ก็จะมีคนฮักคนเอ็นดูปานนี้นะคะหนูก็บ่คิดว่าหนูดังดอกค่ะหนูก็คือคือเก่า
เอฟซี เอฟซี เพิ่นกับเบิ่งเนาะเพิ่นกับเบิ่งว่าผู้ใดนั่นฮู้เพิ่นก็นั่นล่ะ
ถ้าผู้ใดเห็นหนูตั้งแต่คลิปแรกที่พ่อตุ้ยมาถ่ายมือสัมภาษณ์ที่เขามาโดนนะคะหนูก็ยังเป็นหนูคือเก่าอยู่ค่ะ
เออ แมน
แม่
หนูบ่ทันเปลี่ยนไปเลย
งอกันหยองคือเก่าเนาะ
ก็ยังคือเก่ายืมเงินแล้วบ่ขึ้นจะเครือคือเก่าอยู่บ่หยอก
พ่อหรือเปล่า
บอตุ้ย
พ่อหรือเปล่า
บอตุ้ยเออเออ
พ่อหรือเปล่า
เอ
บอตุ้ย
ออย่าว่าเอาเป็นว่าขอบคุณแอนแอนบอสโจรอบองอิงขอบคุณทุกคนศิลปินทุกคนแล้วก็นี่แหละเอา
ค่ะ ขอบแมนค่ะต้องขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนหนูแล้วก็
แม่น
support หนูมาโดยตลอดนะคะ
จำไว้เด้อฟังพอทิศว่าเด้อก็คือว่าน่ะเนาะดังแล้วจะเหลือเขาคือเก่าเนาะนี่แหละใครน่ารักก็นี่แหละ
นี่นะคะหนูจะบอกไว้ก่อนว่า
อ่า แมน
ความดังไม่มั่นคงเท่าความดีนะคะ
บา
เย
ด
แมน้
เอ้ย
แมนบอค่ะ
โอเค โอเคครับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ครับเจอกันคลิปหน้า
คือว่าดีนะวะ เอาเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทุกคน
ครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเดินทางแล้วครับ
ไอ้คนลุกเลย
บ๊ายบาย
ครับครับ
โอ้ยมากันได้แปดนาทีไปแล้วบ่ได้เสียที